มาแล้วค่ะ ตุ๊กตาขี้เลื่อย มาแล้วค่ะ สวยมากๆ หมวกนี่ถอดได้นะคะ เสื้อคลุมก็ถอดได้นะคะ เสื้อผ้าถอดได้หมดเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ นิ้วก็กระดุกกระดิกไปมาได้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆนะ มาดูหน้ากันชัดๆนะคะ หลับตาได้ด้วยนะ นี่หลับตาได้ด้วย อายุ100กว่าปีเชียวนะคะ เยอรมันแท้ด้วยค่ะ แล้วก็ทำด้วยมือด้วยนะ หมวกเขานะคะ สวยมากๆเนี่ยมาดูข้างในหมวกนะทำด้วยมือแท้นะคะ ทุกอย่างเย็บด้วยมือหมดเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นตุ๊กตาโบราณนะคะ อายุ 90 กว่าปีนั่นเองนะคะ แม่ค้าก็แก่มากๆเลยเอามาปล่อยให้เรานะคะ มีไอ้นี่เครื่องประดับให้ด้วยดูดิรายละเอียดย่อยยี่ยับมีหมดเลยน่ารักจังเลยนี่มาดูหมวกนะมาดูหมวกก็สวยเลยอ่ะเนี่ยค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ ความสูงก็คือนะคะ 20 นิ้วนะ สวยมากๆ มาดูชุดเขานะคะ สวยงามมากๆนะคะ เมื่อกี้เราจับแก้ผ้าไปแล้วรอบหนึ่งนะ <laughs> สวยมาก เป็นงานเยอรมันแท้นะคะ ตุ๊กตาขี้เลื่อยนะคะ ท่านใดสนใจก็ inbox มาเลยนะคะ ติ้ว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 สวยงามมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ